สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ให้ดูบรรยากาศ แต่ว่าอาจารย์พิชอาจจะไลฟ์ตอนนี้ วง ปิ่มชุติมาไม่ขึ้นอยู่ ใครขึ้นอยู่ อ๋อ ใช่ไหม ผู้ใดขึ้นอยู่ มันบะคนที่ลองอยู่ฮอนละฮอนนี่คือ พี่มิวมันบ่ยูกิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องขึ้นต่อจากวงพี่ปิ๋มกับพี่หยังเกาะ ลืมก่อนเออ
พี่มิว
สวัสดีนะคะ ไปให้ดูบรรยากาศเฉยๆอาจสิไลได้บ่จบ ก็สิว่าแม่อุ้มก็เช่ พี่พีทอาจจะไลฟ์
ฟัง FC
ให้พี่พีทไลฟ์นะคะ เพราะว่าแม่อุ้มไปยืนแล้ว อาจจะบังผู้เฒ่าผู้เกียงสินะผู้เฒ่าหลายๆ เก้าซื้อบ่ได้ก็ซื้อ639 36แทนเพราะว่ากลับหัว ได้เสยเฟิร์สได้200คูณ200วัน
แม่ได้อยู่
ได้ตัวสะ3663ค่ะ ได้แล้วเหลือเท่าไหร่รู้บ่ หักลบปุ๊บนี่จะเหลือ4,400 น่ารักปะ
น่ารัก พ่อจะถือประตูปดแม่
เออ เลิศอยู่ ได้เงิน เห็นเงินโอนมา4,000 4,400หมู่บ้านเนี่ยขอบคุณนะคะ3993แล้วก็ไปซื้อผวนกับ ขออนุญาตส่งต่อ ให้น้องยูกิแล้ว อาจารย์ดนตรีเตรียมตัวแล้ว น้องยูมิก็จะลงค่ะ น้องยู
ว้าวมีแล่นเหรียญวันโอ้
ว้ายบังเอิญหมองตาหมองเรียนเหรียญเพิ่นจัดเขาเจ้าจัดอยู่ในหอประชุมโรงเรียน
อยู่นี่
บ้านเราอยู่แถวนี้บ่เงใกล้ๆนี่บ่ ขึ้นหน่อยค่ะเอาเราดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัย ถึงแล้วค่ะแม่สำลีถึงงานแล้ว ตอนนี้เราเล่นอยู่ในโรงเรียนอัน เอียงก็ โอ้ยข่อยก็เป็นคนขี้หลงขี้ลืมจังซี่ งานบ้านนายกหมดแล้วเฮ็ดบุญหาอันพ่อกับแม่เพิ่น อัน อำเภอหยังอ่ะข่อยพักอยู่ในพุทธไทยสงฆ์ อันนี้อำเภอหยังเกาะ เอา กี่อำเภอหยังเนี่ยกี่ <laughs> ตายตายตายแม่อุ้มสิเป็นอัลไซเมอร์บ่ คือลืมคักแถอีหยังก็ได้ มื้อแลงเล่นอยู่ลำปลายมาศเด้องานสองงานงิ้วลำปลายมาศนะคะ ตอนเย็นขึ้น4 ทุ่มครึ่งตอนนี้เราจะขึ้นเที่ยงครึ่ง อยู่กี่เนาะรอชมรอชมค่ะ รอแม่อุ้มไลฟ์อยู่ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์พี่สิตั้งกล้องเดี๋ยวแม่อุ้มกับสิไล่ไล่แน่อยู่เพราะว่าแต่ต้องมาเรียนเปลี่ยนเวลาลูกเปลี่ยนผ้าก็ต้องมาคือเก่าหั่นล่ะค่ะ แชร์รัวๆเลยวันนี้อีหลาฉันสวย สวยค่ะ ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่หยาดนะคะ แม่หยาด แม่ฮักคุณยูแล้วก็แม่มามิสุกัญญาแล้วก็แม่พร USA นะคะ ตัดชุดมาเยอะเลย มาอีกแล้วค่ะสองชุดมาอีกแล้วได้แล้ว สีเขียวกับสีทอง เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ มันมีงานเยอะอยู่เราจะใส่ไปเรื่อยๆคริสต์มาสก็จะเป็นสีเขียวกับสีแดงเป็นหลักค่ะ ช่วงใกล้ๆคริสต์มาสแล้วก็มีชุดมาเติมด้วย บ้านไม่ใช่โพดเออแม่บอกหนูเนี่ยความปึกของหนู <laughs> แต่ว่าพวกหนูพักอยู่ในพุ่นแม่พุทธสงฆ์ห่างจากนี้10 โลเขาจะเหมารีสอร์ทให้เลย มาขึ้นนอนมิสซีรีค่ะเมื่อยได้พักผ่อนเต็มที่อีหลาตื่น8 โมง9 โมงแต่งหน้าแล้วก็ออกมานี่แหละน้องยูน่ารักมากขอบคุณค่ะแม่สุวรรณาขอบคุณนะคะ ตอนนี้พี่ปิ่มขึ้นอยู่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอีหลาอยู่ไหนกันปะอยู่ไหนเนาะแม่ให้เบิ่งบรรยากาศกันงานแรกนะคะ วันนี้ อยู่มีกับยูฟ้าเล่นอะไร เอาตากแดดป่ะ ต้องเอาไปกินน้ำเด้อกันตากแดดแล้วจ้ะน้ำยุบค่ะ ฟ้ากินยังนะพ่อฟ้ากินพระทิพย์คุณแม่ไปเรียนห้องคุณแม่ทางรถกระบะป่ะป้าป้าขังรถกระบะเออป้าป้ามุมนั้นค่ะแต่นั้นดนตรีก็ standby นั้นแดนเซอร์เราสู้ๆเด้อ standby แล้วค่ะ เราจะพาดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้โรงเรียนบ้านเพื่อนนั่นแหละค่ะเฮ้ยต่ออำเภอบ่พ่อน่ะ
บ่ตำบล
ตำบลนี่ยัง
ตำบลหนองแวง
ป้าดคือโหมเย็นมันแต่นอนเถอะลูกหละสำบายบ่ยุเมียขึ้นแล้วน้องอยู่สุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะ รอชมค่ะแม่อุ้ม แชร์ไว้เลยค่ะ แชร์ไว้เลย สวัสดีนะคะ พี่บีมสวัสดียายไปหาอีหลาเนี่ยมาแล้วมาแล้วนี่เด้นี่เด้นั่งอยู่นี่เด้แม่อยากว่าไปหาอีหลาเนี่ยว่าซั่นเห็นนางเฮ็ดจูหรูอยู่นี่เด้รออยู่ค่ะแม่อุ้มนางเฮ็ดหยังบ่หาแม่คะเดินไปดูรองเท้าของแดนเซอร์หญิงหน่อยนะคะ เป็นยังล่ะรองเท้าเขาเป็นยังล่ะ ปังๆจ้าคนสวยคนเก่งผู้ใดถึกหัวบ้าน ใส่ชุดสีอะไรนะ ให้ดูเลยค่ะ วันนี้ให้ดูเลย ไม่ต้องลุ้นค่ะสีส้ม แต่ชุดสองให้ลุ้นค่ะ วันที่22มีกี่งาน22มีงานเดียวที่ลาวนะคะ มันรับหลายไปเลยเพราะต่างประเทศนะแต่ที่เรียน สวัสดีค่ะ แม่ป๋อมสวัสดีค่ะ พี่เทย่าสวัสดีนะคะ แก้มปุ่นนะสันให้ตูรู้อยู่ป่ะคะ <laughs> เฮ็ดตูรู้อยู่ป่ะคะ เฮ็ดอีหยังเฮ็ดสคริปต์บ่สวัสดีน้องอุคนสวยสวัสดีแม่แปรค่ะสวัสดีพี่มานิสา ถูกสิคะ บอกแล้ว เท่ากับเลขเก้า คอยถือแบบใดจะรู้บ่คอยถือหักแล้วเหลือ4,400โอเครองเท้าแดนเซอร์หญิงนะคะ เฮ้ย เป็นอย่างเราเล่นแดนเซอร์ รองเท้าเป็นยังล่ะ สวัสดีแชร์แล้วค่ะเขาใช้รองเท้าปกติแหละค่ะรองเท้าบูทรองเท้าอย่างสิแหละ น้องยูใส่รองเท้าหรือยังลูก สวัสดีพี่เจี๊ยบค่ะสวัสดีแม่สิริทรัพย์ค่ะสวัสดีน้องนับดาวค่ะ แม่แม่พลงคนกะ กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นกะหิวลูกหลานมาลุงปุ้งปิ้งกลับบ้านแล้วก็เมียเพราะว่าเพิ่นเมียแล้วเพิ่นมาซอยงานแต่เช้า เป็นงานบุญนะคะบ่ได้ซีเรียส งานบุญงาน เพิ่นตั้งเบิ่งมหรสพยามมื้อเว้นฮอดบ่ายสอง อุ้ยแสดงว่าซื้อเยอะแล้วสิแต่งวดก่อนเพิ่นหักเอางวดก่อนของย่าป้อแหม อักไปหนีเพิ่นไว้เพิ่นก็เลยหักเอาคันบ่ถือเราก็บ่ได้หักเด้อนั่นพี่ป้อม
ห้องน้ำโรงเรียนเขาได้บ่แม่
เดี๋ยวให้พ่อพาไป พี่เฟิร์สเดี๋ยวไปเรียกเฟิร์สให้ มีการเข้าห้องน้ำเรียบร้อยในห้างไลฟ์เตรียมร่มชูชีพด้วยแม่ไปเทก <laughs> เรามา กับไผผู้ดิ เอ้าอาจารย์เนี่ยมันบอกว่าไม่รถอาจารย์ไม่เข้ามาไหม เออเราอยู่ยโสเด้วะ <laughs> ทาใส่เกือบป่ะพี่น้อง แม่ดูอาจารย์พีทไม่เทค่ะอาจารย์ชอบเท <laughs> ใกล้จะได้ขึ้นแล้วค่ะ เด็กๆมาแล้ว มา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  มาไม่ลงแล้วฮะ เขาขึ้นหน้าลงเดี๋ยวเฟิร์ส
นี่แหละแม่เป็นเด็กสุดท้าย
มา